สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้ก็แต่งตัวสวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปแก้บนวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่บนไข่ไว้นะคะ แล้วก็เรามาแวะดูที่ที่เราถมไว้ด้วยนะคะ ก็ขาดอีกสี่เที่ยวนะคะ ก็ แปด เจ็ดขาดอีกสามเที่ยวนะคะ ก็จะครบแล้วนะคะ ทุกคน นี่ นะคะ เดี๋ยวกลับมาจากวัดหลวงพ่อเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเดี๋ยวไปถึงไหน เพราะว่าเดี๋ยวอามาก็เดี๋ยวเขาจะมาเกตที่ให้ที่เหลือนะคะ ก็เดี๋ยวทีนี้ก็เหลือตีผังนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายความความเคลื่อนไหวให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เรามีภารกิจอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ตามมาชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน หลายสีเลยนะคะ นี่สีแดง สีแดงน่าจะดีอยู่ สี่ห้าหก หกเที่ยวก็ไม่มีรถไถนะคะทุกคนเนี่ย สี่เที่ยวก็สี่สีเลยนะคะเนี่ย ไอติมกี่บาทไอติมอะ ฮะ ดูมุมจากตรงนี้บ้างนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราจะถมแค่ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นตรงนี้ที่เอาไว้ทำบ้านนะคะ นี่เหลืออีกทั้งหมดสิบเอ็ดเที่ยวนะคะทุกคน นี่ต้นมะม่วงโอ้ยเตี้ยเลยทำไงดีทุกคนเอ้ย ดูตะคงตะไคร้เนี่ยอันนี้เป็นของน้องชายนะคะ อันนี้เรามีหมามาด้วยนะคะ หมาใครเนี่ย เธอมาเล่นดินกันเหรอ หืม เธอมาเล่นดินกันเหรอเนี่ย ฮะ ไหนมาดูดิ อ่ารถไถพัง อ่ารอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ร้อนมากนะคะทุกคนนี่ นะ อีกสองเที่ยวสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เราจะถมแค่สิ้นตรงต้นมะม่วงนะคะ มามา
หมองกันน่ะ เอาบนให้ฝนตกหน่อยมั้ง หัวหมูสักสามหัว
มึงอะยกให้กูหน่อย อ้าวยก
นี่บอกลูกบอก เอาเอาเอา เดี๋ยวก็รับเนี่ยบอกพ่อก็แม่
พ่อแม่น้องยกไปเถอะ ยกไปนั่นน่ะ อ้าว ยกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะยกเสาธูป อ้าว ลงหลุมยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามวินาทีนะคะ หลุมแรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนสวยงาม